ตอนนี้หลายคนก็คงอาจจะหว่านข้าวหว่านอะไรเสร็จแล้วนะครับ ก็อาจจะมองหารถเกี่ยวดีๆสักคันนะครับ เพื่อจะ ไว้เก็บเกี่ยวในฤดูปลายปีนี้นะครับ อยู่ข้างหลังผมนี้นะครับ เป็นรถเกี่ยวที่บอกว่าเปิดตัวนะครับ น่าจะเป็นเปิดตัวที่ใหม่ล่าสุดแล้วนะครับ ก็คือ DC 93 นะครับ แต่ว่าเราเปิดตัวไปตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ แต่ว่าก็ยังเป็นรุ่นใหม่ล่าสุด ของคูโบต้าอยู่นะครับ DC 93 นะครับ ตัวนี้นะครับทุกรุ่นไม่ว่าจะเป็นรุ่นรองกระสอบหรือตัวอุ้มนะครับ หรือติดแอร์นะครับ มาพร้อมกับระบบคิดทุกคันนะครับ ระบบคิดก็คือ เราแนะนำไปในหลายไลฟ์แล้วครับนะครับ ก็คือเป็นระบบติดตามรถยนต์นะครับ สามารถตรวจเช็คสภาพนะครับ ระบบเครื่องยนต์นะครับ หรือ การน้ำมันหรือ จุดใช้รถได้ผ่านระบบคิดนะครับ เพียงปลายนิ้วสัมผัสผ่านมือถือนั่นเองนะครับ DC 93 นะครับ มาพร้อมกับ แรงม้านะครับ 93 แรงม้านะครับ 4 สูบ 4 จังหวะนะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ พร้อมหน้าเกี่ยว เดี๋ยวมาดูหน้าเกี่ยวนะครับ หน้าเกี่ยวสูงสุดนะครับ อยู่ที่ 2 เมตร 2.18 เมตรนะครับ ซึ่งจะใกล้เคียงกับ DC 70 ลูกค้าหลายคนก็ถามกันเข้ามาว่า DC 70 มันจะอยู่ประมาณ 2 เมตรนะครับ 2 เมตร 2 เมตรนิดๆนะครับ ก็คือกว้างขึ้นมา ประมาณ 10 เซนติเมตร แล้วทันทีนี้นะครับ หน้ากว้างขึ้นมา 10 เซนติเมตรเนี่ย ลูกค้าก็จะชั่งใจระหว่าง 70 กับ 93 นะครับ แต่ว่า DC 93 ถึงจะหน้าเกี่ยวอยู่ที่ 2.18 เมตรเนี่ยนะครับ แต่ว่ามาด้วยกำลังแรงม้าที่ 93 แรงม้านะครับ สามารถเก็บเกี่ยวได้รวดเร็วกว่า DC 70 แน่นอนนะครับ แต่ว่าราคาก็จะขยับขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวก่อนไปถึงราคานะครับ ตอนนี้หน้าเกี่ยว 2.18 เมตรนะครับ 93 แรงม้านะครับ มาดูถังอุ้มข้างหลังนะครับ ในส่วนของถังบรรจุข้าวนะครับ ถังบรรจุข้าวรถรุ่นนี้บรรจุข้าวได้ที่ 1 ตันกับอีก 75 กิโลกรัมนะครับ หรือ 1 ตัน 1 ตัน 75 กิโลกรัมนะครับ นี่มาดูข้างในเลยนะครับ 1 ตัน 75 กิโลกรัมนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดรองรับน้ำมัน B20 นะครับ ก็คือสามารถเติม B20 ได้แล้วรุ่นนี้ B10 B20 ได้นะครับ มา B7 ได้นะครับ ของการทำงานที่ต่อเนื่องนะครับ ต้องบอกว่ารุ่นนี้สามารถทำงานได้ต่อเนื่องนะครับ ต่อเนื่องยังไง ต่อเนื่องก็คือมันมี ถังน้ำมันที่ใหญ่นะครับ ถังน้ำมันที่ใหญ่ดียังไงนะครับ ก็สามารถถังเนี้ยลูกค้าสามารถเติมแล้วก็บรรจุ ได้ถึง 120 ลิตรนะครับ ก็คือเราไม่ต้องเติมน้ำมันบ่อยๆแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือเติมครั้งเดียว 120 ลิตรนะครับ เมื่อการเติมน้ำมันเนี่ยนะครับ ถ้าเราสตาร์ทเครื่องยนต์ไว้นะครับ ถ้าน้ำมันเต็มถังนะครับ จะมีการแจ้งเตือนเพื่อป้องกันการ เติมล้นหรือเติมเกินนะครับ เดี๋ยวดูข้างล่างนิดนึงนะครับ DC 93เนี่ยนะครับมาพร้อมกับตัว track ที่รุ่นใหม่นะตัวนี้ก็คือหน้า track ตรงนี้จะสูงขึ้นนะครับสูงขึ้นกว่า 70 กว่า DC 70นะครับประมาณ ตัวนี้เดี๋ยว <laughs> ตัวนี้ก็คือสูงขึ้นนะครับส่วน ใต้ท้องเนี่ยนะครับสูงอยู่ที่ความสูงตรงนี้อยู่ที่330มิลลิเมตรนะครับ ความสูงเนี่ยเราปรับขึ้นทำไมนะครับปรับขึ้นเพื่อให้ เมื่อลูกค้าลงหน้างานจริงนะครับ โคลนเศษโคลนหรืออะไรเนี่ยครับมันจะ เคลื่อนผ่านใต้ท้องรถได้ง่ายนะครับก็คือจะป้องกันการติดลมพร้อมกับ track ตัว track พื้นฐาน track เนี่ยที่ยกขึ้นนะครับก็คือลดปัญหาการติดลมได้นะครับในรุ่น DC 70 เอ้ย DC 93เนี่ยนะครับ มาดูตรงนี้ครับทีนี้นะครับตรงนี้ก็คือ ตรงนี้นะครับจุดที่ตู้นวดนะครับเราก็คือเพิ่มความสะดวกสบายขึ้นอีกนะครับลูกค้าสามารถ มันมีระบบโช้คนะครับลูกค้าแต่ก่อนเนี่ยมันจะต้องเปิดเนี่ยเห็นไหมนะครับมันสะดวกสบายมากขึ้นนะครับก็คือมันเป็นโช้คนะครับ พร้อมตะแกรงคัดแยกนะครับเดี๋ยวให้ถ่ายข้างในนิดหนึ่งนะครับตะแกรงคัดแยกเนี่ยสามารถปรับได้อิสระนะครับ5ระดับนะครับ ตัวนี้ก็คือมีตัวล็อกได้ด้วยนะครับตัวตะแกรงคัดแยกเนี่ยสามารถปรับได้5ระดับนะครับทำให้ข้าวที่เราเกี่ยวเนี่ยนะครับมันสะอาดขึ้นนะครับ เป็นรุ่นเดียวของ DC นะครับที่สามารถปรับ ได้สูงสุดถึง5ระดับนะครับ เดี๋ยวตัวนี้วางไว้ตรงนี้ก็ นะครับมาส่วนของทีนี้นะครับ หัวเกี่ยวเนาะ หัวเกี่ยวเนี่ยนะครับ หัวเกี่ยวตัวนี้ก็คือเป็นรุ่นเดียวเหมือนกันนะครับที่เราออกแบบใหม่หมดเลยนะครับ ออกแบบทั้งหมดใหม่เลยนะครับ เพื่อให้ ลดปัญหาการ ฟางติดหัวเกี่ยวนะครับแล้วก็ เกี่ยวข้าวได้สะอาดขึ้นนะครับ นะ ทีนี้นะครับ อยากขึ้นไปดูข้างในไหม สิ่งที่ผมชอบของ DC 60 เดี๋ยวให้ไปดูไอ้ DC 93 แล้วผมชอบตรงนี้นะเดี๋ยวเดินไปข้างหน้านิดหนึ่งผมจะให้ดูก็คือประเด็นเนี่ยถ้าเป็นรุ่นรถเกี่ยวอื่นๆมันเข้าไม่ได้ใช่ไหมผมอยากให้ดูตรงนี้ครับเดี๋ยวไปถ่ายตรงนี้ครับมันเข้าได้นะครับ มันเป็นแบบเนี่ยครับเราสามารถ เข้ามาซ่อมบำรุงตรงนี้ได้เลยนะครับเนี่ยครับจุดนี้ครับซึ่ง DC 70 มันทำไม่ได้นะครับแล้วมันก็ตรงนี้มันจะเป็นปัญหามากในการซ่อมบำรุงตรงนี้มันเข้ามาได้ครับ คือมันเข้ามาบำรุงรักษาแล้วตรงนี้มันช่องว่างเราสามารถ มาทำตรงนี้ครับซ่อมออเกอร์อะไรเนี่ยมันง่ายการถอดการอะไรตัวนี้ผมว่าเป็นการดีไซน์ที่ดีมากของ DC 93 นะครับซึ่งผมชอบมากนะครับไม่รู้ว่าหลายท่านจะชอบเหมือนผมไหมและอีกจุดหนึ่งนะครับคือผมชอบตรงนี้ครับตรงที่ตอนเวลาเราจะสตาร์ทเนี่ยครับ บางครั้งเนี่ยถ้าเราไปเผลอนะครับ คือถ้าเราไปเผลอตอนที่เราใส่เกียร์เดินหน้าหรือเกียร์ถอยหลังไว้อย่างเงี้ยครับแต่พอเราสตาร์ทมันต้องเหยียบเบรกใช่ไหมเกียร์มันจะดันกลับมาตรงเกียร์ว่างทันทีเลยนะครับมันเป็นการ safety เครื่องยนต์ด้วยนะครับ ซึ่งผมว่ามันโอเคมากนะครับเนี่ยครับ ซึ่งมันก็เป็นรุ่นเดียวที่เรากำลังทำมาให้นะครับต่อไปก็จะพัฒนาไปในหลายรุ่นนะครับ ส่วนหน้าจอก็เป็นดิจิตอลนะครับแล้วก็มีระบบเตือนน้ำมันด้วยนะเวลาที่เราเติมแบบ น้ำมันเต็มถังแล้วอย่างเงี้ยครับมันก็จะแจ้งเตือนนะครับแล้วอีกสิ่งหนึ่งที่มัน ผมชอบมากเลยก็คือ วิสัยทัศน์การมองเห็นนะครับ DC 93 นี่จะบอกว่า มันเป็นรุ่นเดียวที่ มองเห็นได้กว้างขวางนะครับแล้วก็ สามารถมุมมองมันเยอะเยอะที่สุดนะครับเยอะที่สุดเลยนะครับก็ตัวนี้ก็เป็นจุดเด่นหลักๆนะครับ ก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับสำหรับคนที่อยากได้มีรถเกี่ยวดีๆสักคันนะครับดาวเริ่มต้นเพียง 10% นะครับจ่ายงวดปีหน้านะครับไม่มีงวดย่อยผ่อนชำระสูงสุด6ปีนะครับก็สอบถามเข้ามาได้ที่ เซลล์เอกนะครับ